เราไม่การันตีว่าจริงหรือเท็จอย่างไรแต่ตามหนังสือที่ส่งไปที่ตลเนี่ย
อ้าวถ้าคุณเต้ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแล้วคุณเต้ไปพูดบอกสื่อได้ไงอะครับคนอื่นมันก็อาจจะตระหนกตกใจได้ถ้าคุณเต้ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงถูกไหมครับ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ หลังจากก่อนหน้าที่ทางด้านของเต้มงคลกิจเขามีการโพสต์ข้อความบอกให้ทางด้านของกันจอมพลังเนี่ยถอยออกมาจากเคสของลุงกับป้าได้แล้วนะคะ และบอกมีนายใหญ่สั่งมานู่นนี่มีการตั้งค่าหัวกันจอมพลังอยู่ที่1ล้านบาท ล่าสุดค่ะเต้มงคลกิจไปออกรายการ แล้วก็ได้ไปพูดถึงเรื่องนี้นะคะโฟนอินพูดคุยกับทางกันจอมพลังแบบสดๆเลยทีเดียว จะเดือดขนาดไหนไปดูค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าเต้อดีตหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเขาทำการโพสต์ Facebook บอกให้กันจอมพลังเนี่ยถอยจากเรื่องของการช่วยเหลือลุงกับป้าที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ลูกพีชเนี่ยขับรถเบียดโดยเต้ได้โพสต์ข้อความบอกว่าฝากถึงน้องกันจอมพลังถอยเถอะน้องนายใหญ่สั่งพี่ชายนายมาแล้วนายไม่ถอยมัวเชื่อ FC มากจำบทเรียนของทนายตั้มไว้เคยดังถึงขีดสุด FC ช่วยไม่ได้นะคดีจะมาเพียบ โดยกันจอมพลังได้โพสต์ข้อความตอบกลับเต้ว่าขอบคุณคุณเต้พระราม7ที่เป็นห่วงผมครับถ้าผมกลัวผมไม่ออกมาช่วยเคสนี้ครับไม่ต้องเป็นห่วงผมครับคุณเต้ไปดูแลโซนพระราม7ต่อได้เลยครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเองต่อมากันจอมพลังค่ะฝากคำพูดไปถึงเต้พระราม7บอกว่าเลอะเทอะเมื่อวานเนี่ยผมพูดด้วยความมีมารยาทขอบคุณที่หวังดีขอบคุณที่ห่วงใยเคสนี้ถ้าผมกลัวผมไม่ทำหรอกคุณเต้บอกว่ามีคนตั้งค่าหัวผม1ล้านผมไม่กลัวหรอกครับรองเท้าผมไม่ได้อยู่ในกระเป๋าดีมาดีกลับแรงมาแรงกลับคนที่กลัวคือตากับยาย
เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยเต้เลิกหุบปากไปเลยนะเว้ย
เดี๋ยวถามอาจารย์ เออ
นะหุบปากไปเลย
เออเออใจเย็น
วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเปลี่ยนจากคุณเต้เป็นเต้เลยนะ
อืม
คืออะไรรู้ป่ะ
ทำไมฮะ
บอกว่ามีคนตั้งค่าหัวผมล้านหนึ่ง
โอ้
ล่าสุดค่ะเต้มงคลกิจได้ไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิพร้อมด้วยทนายสายหยุดและได้โฟนอินพูดคุยกับกันจอมพลังด้วย โดยทางเต้ก็แนะให้กันจอมพลังเนี่ยไปแจ้งความซึ่งทางด้านกันจอมพลังก็ถามกลับว่าเรื่องที่บอกว่าจะมีคนมาเก็บผมเนี่ยคุณเต้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเนอะทางเต้ก็ตอบกลับมาว่าผมได้ข่าวมาตามที่คนโทรมาบอกแค่นั้นซึ่งทางกันจอมพลังก็ถามกลับไปว่าแสดงว่าคุณเต้ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าใช่ไหมเต้ได้ตอบกลับไปกลับมาบอกว่ามันเป็นการข่าวเขาให้ข่าวมาโดยตรงแต่เราก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นจริงหรือเท็จซึ่งทางด้านของกันจอมพลังถึงกับต้องพูดออกมาแบบชัดๆเต็มๆว่าในเมื่อเต้ไม่รู้ว่ามันยังจริงหรือไม่จริงแล้วมาให้ข่าวกับสื่อได้ยังไง
เราไม่การันตีว่าจริงหรือเท็จอย่างไรแต่
อ้าวถ้าคุณเต้ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแล้วคุณเต้ไปพูดบอกสื่อได้ไงอะครับคนอื่นมันก็อาจจะตระหนกตกใจได้ถ้าคุณเต้ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงถูกไหมครับ
ตามหนังสือที่ส่งไปที่ตลเนี่ย
ซึ่งกันจอมพลังก็ขอยกตัวอย่าง ถ้ามีคนมาให้ข่าวกับผมบ้างว่าจะมีระเบิดที่นั่นที่นี่ ถือว่าแบบนี้เป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า ทนายสายหยุดบอกว่าถ้าไม่มีเค้าโครงถือว่าเป็นความเท็จ และทำให้ประชาชนตื่นตระหนกเป็นความผิด ซึ่งทางเต้เองเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลมา แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง โดยทนายสายหยุดยังบอกว่าถ้าเต้ยืนยันได้ว่าได้ข่าวมาจริง เต้ก็ยังไม่มีความผิดแต่ถ้าคนที่บอกเต้มาเขามาบอกว่าเขาไม่เคยพูดกับเต้ก็อาจจะเป็นเท็จ ขณะที่โซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่น เต้เอ้ยมึงแค่บอกว่าเรื่องไม่จริงก็จบแล้ว สรุปแต่งเรื่องหาแสงผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องด้วยสักคน ที่มาของคำว่าไปเรื่อย บันไดหนีไฟไปทางไหนครับ หมดราคาเต้ แสดงว่าเต้พระราม7อยากเข้าไปคุยกับทนายตั้มข้างในมั้ง
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าทางด้านของคุณเต้เขาก็ยืนยันว่าเขามีหลักฐาน มีคนบอกเรื่องนี้เข้ามาจริงๆนะคะ มีการโทรศัพท์พูดคุยกับบุคคลคนนั้นจริงๆ ที่บอกว่าตั้งค่าหัวกันจอมพลัง 1 ล้านบาทนะคะ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร เรื่องนี้จะจริงหรือเท็จอย่างไรนั้น ทีมข่าวปรอทแตกจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบกันต่อค่ะ